สวัสดีครับ พบกันยามบ่าย วันศุกร์นะครับ ความจริงศุกร์นี้น่าจะเป็นศุกร์ที่เป็น Happy Friday นะครับ แต่เราเองทุกส่วนที่เกี่ยวข้องก็ยังต้องเฝ้าระวังในเรื่องของ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ ผมกำธรบุญสานะครับ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ ก็มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน นะครับ ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ในเรื่องของการเฝ้าระวัง และก็เป็น ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่จะต้อง ตื่นตัวตื่นรู้นะครับ สำหรับไวรัสที่เป็นภัย ที่อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิต นะครับ ของตัวเราเองและครอบครัวรวมถึงผู้คนในสังคมนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันในจังหวัดตาก ก็ โดยรวมแล้วก็ยังถือในอยู่ในภาพดีนะครับ ในส่วนราชการหรือทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็มีการเฝ้าระวังเป็นอย่างดี คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตากนะครับ ที่มีการมาตรการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า จังหวัดตาก โดยการนำของ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ท่านนันสิทธิ์สัมพันธรัตน์นะครับ และก็ทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้ เฝ้าระวังดูแลพี่น้องประชาชนในจังหวัดตากเป็นอย่างดี นะครับ ประชากร ในจังหวัดตาก ห้าแสน กว่าคน นะครับ มีพื้นที่กว้างขวาง <coughs> ไม่ ร่วม สิบ ล้านไร่ ก็จะเป็นเหตุที่ เอ่อ เรามีประชากรที่ค่อนข้างมาก มีพื้นที่ที่กว้าง ทำให้การดูแล เป็นเรื่องสำคัญยิ่งที่จะต้อง ดูแลพี่น้องประชาชนทุกส่วน สองฝั่งตะวันออกตะวันตกเก้าอำเภอนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับส่วนราชการและทุกส่วนที่เกี่ยวข้องในการ สร้างมาตรการ เฝ้าระวังควบคุมกำกับดูแลไม่ให้ เชื้อไวรัส เหล่านี้ขยายวงกว้างขึ้น <coughs> ผู้ป่วยจำนวน <coughs> ขอโทษครับ ผู้ป่วย สองรายที่พบ การติดเชื้อในจังหวัดตาก วันนี้ก็เราก็ทราบว่ามีข่าวดีขึ้นเรื่อยๆว่า สองท่านเนี่ย ใกล้หาย ใกล้ใกล้ ครบ จำนวนวันที่เฝ้าระวัง ซึ่งเชื่อว่าการรักษาดูแลของ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ของจังหวัดตากเราได้ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเหตุผลเหตุผลหนึ่งว่าจังหวัดตากเรามีมาตรการควบคุมกำกับดูแลเป็นอย่างดีนะครับ สี่สิบห้า รายกับการรอฟังผล นะครับ ที่ตรวจแล้วไม่พบเชื้อ รอฟังผลตรวจอีกสองราย แล้วก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดอีกสามสิบหกราย ซึ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยสองรายแรกนั้น ก็เป็นเรื่องที่ทางส่วนราชการเรากำลังเฝ้าดูแลอยู่เป็นอย่างดีนะครับ วิกฤตไวรัสโรคติดต่อเรื่องนี้นะครับ เป็นวิกฤตที่เราพี่น้องประชาชนในจังหวัดตาก ก็จะต้องก้าวข้ามมันไปด้วยกันนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ความร่วมมือนะครับ การปฏิบัติตามกฎตามระเบียบตามมาตรการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่รัฐบาลส่วนกลาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนราชการของจังหวัดตากเราเอง ได้ประกาศได้กำหนดมาตรการต่างๆมา ก็เป็นเรื่องที่เราในฐานะพี่น้องประชาชนของจังหวัดตากเนี่ยควรจะต้องพึงให้ความสำคัญ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบนั้น เพื่อเราป้องกันไม่ให้การขยายตัวของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยขยายตัวออกไป ไม่ว่าจะเป็นขยายตัวในพื้นที่จังหวัดตาก รวมถึงขยายตัวไปสู่ภูมิภาคอื่น และก็ที่สำคัญยิ่งเราก็ไม่ควรจะต้องรับจากส่วนภูมิภาคอื่นเข้ามาสู่ในจังหวัดตากเรานะครับ ก็มีความเชื่อนะครับ มีความหวังว่าส่วนราชการที่เฝ้ากำหนดมาตรการต่างๆนะ แล้วตัวเราเองในสังคมเนี่ยพึงปฏิบัติตามกรอบตามระเบียบ แล้วก็จะทำให้เรารอดพ้นจากการติดเชื้อไวรัสเหล่านี้นะครับ การที่เรามีวินัยต่อตนเอง การที่เรามีวินัยต่อคนในสังคมก็จะเป็นเรื่องสำคัญยิ่งนะครับ การเฝ้าระวัง การติดต่อข่าวสาร การติดต่อสื่อสาร การรับข้อมูลต่างๆ เราก็ต้องอยู่ในขอบในเขตในกรอบที่เราจะต้องตรวจสอบข้อมูลข่าวสารนี้ให้ชัดเจน การแชร์ การขยายความ การสื่อต่อความหมายต่างๆเนี่ยควรจะต้องเป็นข้อมูลเป็นข่าวสารที่ตรวจสอบแล้วชัดเจน และที่สำคัญยิ่งควรจะเป็นข้อมูลเป็นข่าวสารที่ได้รับการรับรองจากทางราชการนะครับ วันนี้เราจะก้าวข้ามไปด้วยกัน ในฐานะเป็นคนตาก รักเมืองตากนะครับ ความพอเพียง ความมีวินัย ความมีความสุจริต มีจิตอาสานะครับ เป็นคุณธรรมที่เราจะก้าวข้ามไปด้วยกัน ภาวะวิกฤตที่เราพบเจอวันนี้เราหนีไม่พ้นนะครับ มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อมในจังหวัดตากเป็นอย่างมากมายนะครับ ปัญหาการตกงาน ปัญหาปากท้อง ปัญหาความวิตกกังวล มีกันทั่วหน้า สำหรับคนในจังหวัดตากเรา นะครับ เราจะก้าวข้ามไปด้วยกัน เราจะมีความสุขด้วยกัน เราจะต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยกัน นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านก้าวข้ามไป วิกฤต ไวรัส โคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ก้าวข้ามไปด้วยกันครับ มีความสุขด้วยกันในสังคมเมืองตาก ด้วยความปรารถนาดีจาก ผมกำธรบุญสาประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดตากครับ